อ่ะมา
ข้าเจ้ามดตะนอย
อ่ะ เออฮะ
เป็นพี่แมลงเมี่ยง
ชื่อจริงชื่อ
พิมสุดา
เออ
ไม่บอกนามสกุล
อ่ะฮะ
บอกว่าสัญญาว่า
สัญญากับแมลงเมี่ยงและทุกคนว่า
สัญญาว่า
กับใคร
กับเมี่ยง
และ
และไม่บอก
เออ
และเมี่ยง
ว่า
จะไม่ซื้อกระเป๋าอีกต่อไปแล้วในปีนี้
ในปีนี้อันนี้เดือนกุมภานะ
ใช่ 2014
นี่ต้นปีเลยนะพูดเองนะจน่
ใช
ถึงเดือนธันวาปี2014นะ
ใช่ นี่มันต้นเดือนเชียว
จะ ใช่
ต้นปีเชียว
เออจะไม่ซื้อกระเป๋าอีก
จะไม่ซื้อกระเป๋าอีกต่อไปแล้ว
เพราะว่ากระเป๋าหล่นทับมึงแล้ว
มีเยอะมาก
มีเยอะมาก
แล้วก็เปลืองเงินด้วย
เปลืองเงินเปลืองเงินใคร
เปลืองเงินเขา
เออเดือดร้อนไหมทีนี้
เดือดร้อน เงินก็เลยไม่มีเก็บ
ไม่มีเก็บ
ใช่
เอาตังค์ไปทำไม
ก็เก็บไว้เนี่ยแหละ
อืมไม่ซื้อแล้วนะกระเป๋า
ไม่ซื้อแล้วเก็บตังไว้ให้
พาด้าชาแนลบาลอง
ไม่ข้างทางอะไรก็ช่าง ไม่ซื้อเหมือนกัน
แน่นะ
แน่ตลาดนัดก็ไม่ซื้อ
จะใช้เงินเดือนละเท่าไหร่พูด
มันเปลือง ไม่บอก
ทำไม
เป็นคนกินเยอะ
กินเยอะ
กินไก่เป็นตัว
<laughs> ลากลงไปกินในน้ำ
กินปลาหมดตัวเลย ไม่ล่า
เออ
กินข้างน้ำ
เออนั่นแหละแล้วก็จะไม่ซื้อกระเป๋าอีกแล้ว
ไม่ซื้อเก็บเงิน
ไม่ ซื้อกระเป๋าเดือนหนึ่งราคาเป็นแสนแสนหลายแสนแล้ว
ไม่ซื้อ
แน่
เก็บเงินไว้กินไก่
ถ้าซื้อ
ถ้าซื้อตังก็หมดดิ
หมดแล้วเป็นไงมีเรื่องไหม
กินแกบสิ
เออ เรามีความจำเป็นจะต้องทำสนธิสัญญากันทาง Socialcam เนื่องจากคนจะได้รับรู้ว่านางพูดแล้วโอเคนะเดี๋ยวมาดู